รีฟกับลูก้ามันเป็น weakness สัสๆเลยเวลาโดนโดนเจาะเขาก็เจาะแม่งทางลูก้าลูก้ามันก็ไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องเกมรับอยู่แล้วรีฟก็ประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้ดีอ่ะแล้ว
เฮ้ยคุณพูดอะไรคุณเกรงใจ เอ เอส หน่อยโอเคไหมเพราะว่า
อ๋อเขา เอ ไอ เอส เขาเอารีฟมาพูดใช่ไหม
เออออสตินรีฟอะ Hello Thailand
<laughs> เฮ้ย
<laughs>
Hi Thailand, Austin Reaves here. Watch the N B A on A I S Play.
ไม่ได้เราต้องวิจารณ์ต้องวิจารณ์ตรงๆเออนั่นแหละแล้วผมคิดว่าเจเจเขาก็คงเห็นแล้วว่าสองคนนี้มันเล่นด้วยกันไม่ได้หมายถึงพอมันอยู่ในฟลอร์เดียวกันอ่ะเกมรับมันยวบเว้ยแล้วยิ่งมี ดี เอ อีก ดี เอ นี่แม่ง
โอ้ยรับรับอย่างเฮีย
โคตรอภิมหาบ่อถูกไหมเพราะฉะนั้นในในแง่ของ
เออ
X and O อ่ะผมว่า roster มันเอ้ยผมว่าลูก้ากับรีฟอาจจะไม่ได้เล่นด้วยกันใน unit แรกแล้วจะไป adapt ทีหลังอะไรยังไงก็ตามแต่ว่าเปิดหัวมาเนี่ยผมมองว่าลูก้าบรอนบรอนอาจจะโยกเพราะว่าเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาไปฝึก
อืม
catch and shoot มานะเขาบอกแล้วนะว่าวิชาลับของเขา
เลบรอนนะนะ
ฤดูกาลนี้คือ catch and shoot นะ
เลบรอนนะนะ
yes LeBron
สี่สิบจะสี่สิบเอ็ดแล้วนะ
เอาก็ load มันลดลงไงพี่
สี่สิบสองนะ
load เขาลดลงไง
อ๋
ก็มา catch and shoot แทนแทนที่จะมา
อ
pull up
never stop learning
ไม่ never stop learning
เราคนเราเรียนศึกษาได้ตลอดเวลา
ใช่ อ่ะก็ลูก้าเลบรอนใช่ไหมเลบรอนอ่ะเลบรอนโยกมาเล่นตำแหน่งสอง
อืม
เอสจี แม่งเลย เอาแบบเกาๆเลย แล้วก็ตำแหน่งสามก็เป็นรุยฮาชิมุระ ตำแหน่งสี่ก็เจเรตวันเดอร์บิล
อืม
ตำแหน่งห้าก็ ดี เอ ลงตัว
อืม